กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี ดี เอฟ Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆมาเปิดเรียนคลาสเรียนสำหรับเกม Yulgang กันนะครับผมโดยวันนี้ผมจะไม่ได้มาแนะนำวิธีการเก็บเวลแต่อย่างใดเลยจะแนะนำเป็นระบบทั้งหมดในเกมที่เป็นพื้นฐานจริงๆที่พี่ๆทุกคนไม่ได้รู้หรือบางคนเล่นมาตั้งนานแล้วอาจจะเพิ่งรู้ก็มีนะครับโดยพื้นฐานพวกนี้จะเป็นพื้นฐานที่เบื้องต้นมากๆนะครับที่อยากให้พี่ๆได้รู้เอาไว้นะครับซึ่งจะทำให้พี่ๆไม่กลายเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ารู้ไม่เท่าทันผู้เล่นเก่าๆนะครับผมอ่ะว่ามันจะมีอะไรบ้างอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ยังไม่ต้องกด Subscribe ให้กันก็ได้ครับดูคลิปวิดีโอไปก่อนนะครับพอดูเสร็จปุ๊บค่อยมากด Subscribe ทีหลังก็ได้นะแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
เอาล่ะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ได้มาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีทั้งบั๊กมากมายไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆมาเยอะแยะมากนะครับ ส่วนวันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นนั้น หรือว่าการเก็บเวลแต่อย่างใด ผมอยากให้พี่ๆได้เข้าใจเรื่องว่าตัวระบบเกมตอนนี้มันมีอะไรบ้าง สิ่งที่พี่ๆพลาดไปหรือว่าสิ่งที่พี่ๆกำลังมีคำสงสัยเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานจริงๆนะที่มือใหม่บางท่านยังไม่ทราบ วันนี้จึงได้จัดมาทำเป็นคลิปนี้นะครับทำให้พี่ๆได้เข้าใจระบบของเกมนี้มากยิ่งขึ้นแล้วก็พอฟังไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆจะเข้าใจแล้วก็รู้ทันแล้วก็จะไม่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ามือใหม่สำหรับเกมนี้ต่อไปนะครับสิ่งแรกเลยครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับเกมนี้จะมีระบบปาร์ตี้นะครับผมใครที่ไม่เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เกี่ยวกับระบบปาร์ตี้หรือระบบทีมซึ่งระบบทีมตัวนี้นะครับจะอยู่ข้างๆ Quest นั่นเองนะครับ Quest ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดให้เราไปทำนะครับแค่เราทำตามมันจะมีทั้ง quest รายวัน quest หลักครับผม quest สาขาที่มันเป็นกิจกรรมทำง่ายๆที่พี่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เพราะไม่ได้มีของอะไรมากมายอ่ะล่ะครับพูดถึงระบบปาร์ตี้นะครับระบบปาร์ตี้ก็คือรวมทีมกันไปแปดคนจะเป็นคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็สามารถรวมกันได้โดยแต่ละคนนะครับจะทำให้คนในนี้ที่อยู่แปดคนนะครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคนโดยการที่เรามีแปดผู้เล่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราสามารถรวมทีมได้ยังไงนะครับเราสามารถกดไปตรงผู้เล่นที่อยู่ใกล้นะครับเราสามารถเชิญให้เขาเข้าปาร์ตี้ของเราได้เลยนะโดยปาร์ตี้เราครบแปดก็จะเวลไวขึ้นถูกต้องไหมครับหรือถ้าเราไม่อยากเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เราสามารถกดตรงคำว่าทีมที่อยู่ใกล้แล้วเราสามารถกดจอยไปได้เลยโดยระบบเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราสามารถชวนใครก็สามารถเข้ามาได้นะโดยถ้าเขากดตรงคำว่า ตกลงตามคำขอเข้าร่วมทีมอัตโนมัติ ก็คือพี่ชวนปุ๊บเขาก็จะเข้ามาอยู่ในทีมของพี่ๆนั่นเอง หรืออยู่ในกลุ่มก๊กของพี่ แต่ถ้าเขาเอาปุ่มตัวนี้ออกนะครับหรือพี่ๆเอาออกนะครับเขาจะไม่สามารถชวนพี่ๆเข้ามาได้ นอกจากได้รับคำยินยอมจากพี่ๆก่อนว่าฉันตกลงที่จะเข้ามาในปาร์ตี้ของคุณนะครับและระบบปาร์ตี้นะครับสามารถคัดกรองได้ว่าปาร์ตี้ของเราจะมีใครที่สมัครเข้ามาได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นนักดาบเราไม่เอาทวนไม่เอาหอกไม่เอานะครับหรือธนูหมอนินจา ถ้าเรากดติ๊กอย่างนี้ก็คือเราไม่สามารถรับใครเข้าตี้ได้เลย หรือใครจะไม่สามารถเข้าตี้เราได้นะครับสามารถตั้งระดับได้ด้วยว่าเอ้ยปาร์ตี้ของฉันนั้นเก่งนะ เราตั้งไว้ ห้าสิบสอง คนที่เลเวลต่ำกว่า ห้าสิบสอง จะไม่สามารถเข้ามาได้เลย สามารถตั้งได้ด้วยว่าฝ่ายธรรมะเหลือธรรมขอบอกไว้ก่อนครับ ในระหว่างฝ่ายธรรมะเหลือธรรมไม่ได้มีฝั่งไหนเก่งกว่ากัน ทั้งสองสีนี้เป็นแค่การแบ่งแยกของเกมนะครับที่จะมีฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีแดงมาต่อสู้กันแค่นั้นเองครับผมแล้วระบบปาร์ตี้นะครับการหาร อี เอ็กซ์ พี ก็คือผมตีพี่ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ พี พวกนี้หรือประสบการณ์ต่างๆ จะหารแค่คนที่อยู่ใน map นี้เท่านั้น คนที่อยู่ในวังเย็นทะเลเหนือซ่อนเท่านั้นนะครับที่ผมอยู่ ถ้าพี่ๆย้ายไปอยู่ Channel สอง พี่ๆก็จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับจะไม่มี อี เอ็กซ์ พี ที่ตกถึงพี่เลย เราจะต้องไป Channel เดียวกับเพื่อนๆในทีมนะครับโดยการย้าย Channel นะครับพี่ๆสามารถกดได้ที่ Minimap ด้านขวามือนะครับขวาบนกดเลือกเส้นทางว่า หนึ่ง สอง สาม โดยแต่ละ map จะมีเส้นทางไม่เท่ากันนะครับหลังจากพี่ๆมา map เดียวกันพี่ๆจะสังเกตได้เลยว่าหลอดข้างล่างจะมี อี เอ็กซ์ พี แปะแปะแปะขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วการเก็บของครับถ้าเพื่อนๆของพี่ตี monster ตายถ้าอยู่ในระยะหน้าจอของพี่ๆนะพี่ๆจะสามารถเก็บของนั้นได้นะครับหรือว่าไม่อยู่ในระยะหน้าจอก็ได้พี่ๆสามารถเดินไปเก็บทีหลังก็ได้ และก็มาพูดถึงเรื่องระบบเก็บค่าประสบการณ์ถูกต้องไหมครับ เกมนี้จะมีการคูณเปอร์เซ็นต์ค่าประสบการณ์ให้ด้วยนะครับ โดยจะมีแบ่งเป็น สาม ประเภท buff ยา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ buff วิถีจอมยุทธ buff แฟชั่นนั่นเองนะครับ buff ยาค่าประสบการณ์มาจากไหนครับ buff ตัวแรกครับผมคือ buff สามสิบ เปอร์ที่ได้จากการซื้อยาแกนหญ้าตัวนี้นะครับมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงราคา แปดสิบ ทอง อีก ยี่สิบ เปอร์เอามาจากไหนครับ เอามาจากการที่เรากรอกโค้ดฮอตกิแล้วก็ฮอตนักลาสนะครับผมจะมี สอง เม็ดใช้ได้ สอง วัน หลังจากนี้ก็จะไม่มีอีกแล้ว หรือต้องรอกิจกรรมมาเท่านั้นนะครับสำหรับยา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาจากวิถีจอมยุทธตัวนี้นะครับ ยิ่งพี่ๆอัพขึ้นมากเท่าไหร่ก็จะได้ อี พี ในการฆ่า monster เยอะขึ้นเท่านั้น แต่การอัพฉายาพวกนี้มันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะแทบจะต้องเป็นสายเติมเลยในการที่จะอัพให้ขึ้นไวๆ สามารถแลกฟรีได้ด้วยการกดที่ตัวนี้ใช้เหรียญยุทธนะครับผมรอบละ พันห้าร้อย นะครับ กดได้ หก ครั้ง ยิ่งยศเยอะยิ่งกดได้เยอะขึ้นนะครับ ควรจะกด พันห้าร้อย ทุกครั้งนะ อันนี้แนะนำกันไว้ด้วย และอีก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือหามาจากไหน ผมหามาจากกิจกรรม โอ บี ที เป็นกิจกรรมต้นเกมครับผม มีเวลาแค่ เจ็ด วันต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แค่คุณล็อกอินรายวันคุณจะได้ยา อี พี สามเปอร์เซ็นต์ ไป แล้วก็ยาค่าฝึกฝนอีก ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ฝึกฝนคืออะไรครับ เกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่ากังฟู และก็กังฟูอาชีพ กังฟูอาชีพคือ skill ของคุณ ซึ่งมันจะแบ่งแยกไว้ตามระดับขั้นนะครับ เลเวลตัวละครพี่ๆเยอะเท่าไหร่ก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้นเท่านั้น ค่าฝึกฝนตัวนี้จะใช้ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ส่วนหนังสือเคล็ดวิชาที่จะใช้สามารถกดเปิดใช้งานได้เลย แล้วมันจะพาพี่ๆไปที่ร้านค้าเหรียญยุทธครับผม การต่อสู้สุดแรง ตรงนี้จะมีหนังสือขายอยู่นั่นเองนะครับ ขายเป็นเหรียญยุทธนั่นเอง สามารถใช้เหรียญยุทธผูกมัดในการซื้อได้นะครับ อ่ะละครับ ถัดไปจะพูดถึงการเสริมพลังของเกมนี้นะครับ เสริมพลังของเกมนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าพี่ๆเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ การตีบวกเกมนี้จะมีหนึ่งถึงสิบห้านะครับ โดยแต่ละขั้นนะครับจะมีโอกาสติดที่เขาได้เขียนบอกไว้อยู่แล้ว หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง เก้าสิบสี่ นะครับ แปดสิบ หกสิบห้า สี่สิบ สิบห้า แปด หก นะครับ ไปจนถึงบวก สิบแปด โอกาสจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว ซึ่งจะต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยการใช้ยันนำโชคนะครับ ซึ่งการตีบวกนะครับ ถ้าพี่ๆตี หนึ่งถึงสี่ นะครับ โอกาสแตกมันมีครับ แต่ว่าถ้าคุณตีแตกอุปกรณ์คุณจะไม่หายอย่างที่ผมเป็นตอนนี้ หลังจากบวกสี่เป็นต้นไปนะครับ ถ้าพี่ๆตีแล้วมันแตกนะครับ มันจะหายไปเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการเสียดายของ แล้วการตีบวกครับ ถ้าคุณตีบวกไปแล้วนะครับ หนึ่งขั้นแบบนี้ และถ้าคุณไปที่ประดิษฐ์นะครับ ของชิ้นนั้นจะไม่สามารถเอามาใส่หิน option ได้ หิน option ตัวนี้ก็จะทำให้ของต่างๆมันดีขึ้นนั่นเอง แนะนำให้ยัดหินตัวนี้ก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างนะครับ โดยการยัดหินตัวนี้มันมีโอกาสติดแล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับ โดยโอกาสติดมันจะมีบอกอยู่ว่าหินก้อนแรกอันดับโอกาสติดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้อนที่สอง สี่สิบ ก้อนที่สาม ยี่สิบ ก้อนที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสติดก็จะน้อยลงเรื่อยๆตามรูของหินนั่นเองนะครับ พอคุณยัดเสร็จคุณค่อยกลับมาตีบวกก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการแปรรูปก็คือการตีบวกประดับนั่นเอง เมื่อคุณตีบวกประดับนะครับ ของที่ใช้ในการตีบวกประดับได้จากการแยกส่วนของประดับนั่นเองนะครับ โดยการตีบวกประดับนะครับ ก็จะมี safe zone อยู่ที่บวกสี่เหมือนกันนะครับถัดไปครับเป็นกิจกรรมภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม กิจกรรมภายในเซิร์ฟเวอร์เกมนี้จะมีแค่สี่คอนเทนต์หลักๆนะครับ ต่อสู้ในยุทธภพจะเปิดวันจันทร์ วันพุธ วันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ โดยกิจกรรมตัวนี้นะครับ มันจะให้พี่ๆต่อสู้กันเอง ไม่มีพรรคไม่มีฝ่าย คือนัวกันยัดใส่กันมั่วเลยนะครับ เมื่อต่อสู้เสร็จเพื่อนๆจะได้พี่ๆจะได้คำสั่งชื่อเสียงและก็เป็นหินธาตุนะครับ โดยหินธาตุตัวนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล ห้าสิบห้า นะครับ ทำให้อุปกรณ์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถัดไปครับต่อสู้ระหว่างฝ่าย ต่อสู้ระหว่างฝ่ายเปิดแค่วันเสาร์เท่านั้นนะครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกที่สุดแล้วก็คือแบ่งสีสีฟ้ากับสีแดงที่พี่ๆเลือกไปตอนเวล สามสิบห้า ถูกต้องไหมครับ เมื่อเลือกไปแล้วคุณจะได้ต่อสู้กันในสงครามนี้แหละครับ มันจะได้ของเยอะมาก เปิด ยี่สิบ นาฬิกาเหมือนกัน แต่จะเปิดหลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นเวลา สาม วันแล้วนะครับ ถัดไปครับเกมล่า monster นะครับผม รวมคนล่า monster นะครับ เปิดทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับ โดยเปิดตอนเวลาบ่ายสองนะครับผมถึงบ่ายสองยี่สิบให้เราเข้าไปล่า monster นะครับ แล้วก็ตีบอส จะได้ของเป็นหินอัพดาวสัตว์วินเซตนะครับผม โดยเจ้าตัวเนี้ยหายากมากแล้วก็ค่อนข้างมีมูลค่า จึงเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่อยากจะพลาดนะครับ ถัดไปครับ สงครามเมฆพายุลมฝน ตัวนี้เป็นดันเก็บเวลนะครับ เป็นการต่อสู้กันแล้วก็เก็บเวลด้วย จะเข้าไปต่อสู้กับ monster ครับผม แล้วก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี คูณสี่ แต่ว่าถ้าคุณเจอฝ่ายคนละฝ่ายคุณอย่างคุณอยู่สีฟ้า คุณเจอสีแดง เขาสามารถฆ่าคุณโดยไม่ติดโทษ เพราะว่ามันเป็น map ที่เป็นสงครามนะครับ เข้าไปตีกันตี monster ด้วยเก็บเลเวล แล้วก็ตีคนด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เปิดตอนวันที่ แปด ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ รอบแรกเปิดตอนเที่ยงจบตอนบ่ายโมงนะครับ รอบสองเปิดหนึ่งทุ่มจบ สองทุ่มนะครับ ยี่สิบ นาฬิกานั่นเอง โดยกิจกรรมหลักๆก็จะมีแค่ สี่ กิจกรรมก่อนนะครับในช่วงแรกของเซิร์ฟเวอร์อ่าหยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม แอล ดี Player เก้า Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน พี ซี นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย แอล ดี Player เก้า ใต้ description นะครับผม การขายด่วนเพื่อนๆจะเซตค่าแบบผมก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคการเซตนะครับ คือตั้งเกรดทั่วไปเกรดต่ำเกรดกลางครับผม และอุปกรณ์ที่ไม่ใช้รีไซเคิลที่เหนือกว่าไม่ผูกพันนะครับ ให้พี่เซตอย่างนี้จะง่ายต่อการย่อยนะครับ ถ้าไม่ไม่ย่อยของที่ดีไปด้วย แล้วก็ติ๊กคำว่าดูการคัดเลือกระดับออกก็คือ ถ้าพี่ติ๊กตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะไม่มีความหมายเลยนะครับ พี่ก็ติ๊กคำว่าขายอัตโนมัติกับเก็บอัตโนมัติไปด้วยสำหรับคนที่เติมเงินนะครับ ใครที่ไม่ได้เติมก็กดขายเองได้เลยนะครับปึ๊บถัดไปครับเป็นระบบย่อยนะครับผมระบบย่อยมาจากการผลิตนะครับ ให้พี่ๆกดไปที่ผลิตนะ แล้วก็กดแยกส่วนนะครับผม กดแยกส่วนเสร็จปุ๊บ การตั้งค่าแยกส่วนอัตโนมัติคืออะไรครับผม กดแยกส่วนและคัดเลือกนะครับ พอพี่ๆตั้งเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นการเซตแบบของผมนะครับ คือผมจะยัดย่อยของสีม่วงทุกอย่างหมดเลย ซึ่งตัวนี้จะทำให้ได้ของในการสร้างไปด้วย ซึ่งอันแรกก็คือให้เพื่อนๆติ๊กคำว่าผูกไว้กับมิได้ผูกไปด้วยนะครับ ว่ามันจะย่อยทุกอย่างที่เป็นสีม่วงนะ การเซตแบบนี้ แล้วก็มีได้ยกระดับ แล้วก็ติ๊กทุกอาชีพเลย แล้วก็ติ๊กถึงระดับสูงก็คือระดับม่วงนะครับ ติ๊กอาวุธปลอกแขนรองเท้านะครับ แล้วก็เลือกจนถึงเลเวลที่พี่ๆเก็บเวลกันอยู่นะครับ เลือกฝ่ายธรรมะอธรรมทั่วไปให้ครบนะครับ ถ้าพี่ติ๊กอย่างนี้ปุ๊บ ของม่วงที่ตกเข้ามาในตัวพี่จะถูกย่อยทิ้งทั้งหมดเลยนะ พี่จะไม่สามารถเก็บของม่วงได้ ของม่วงจะถูกย่อยสลายตลอด ถ้าพี่อยากเอาออกแค่ติ๊กตรงนี้ออกสองอันก็จบแล้วครับ หลังจากนี้มันก็จะไม่ย่อยของม่วงแล้ว ของม่วงก็จะเข้าตัวพี่ๆแบบเดิมนะครับ ถัดไปครับการแยกหินประดิษฐ์นะครับผม การแยกหินประดิษฐ์นะครับ พี่ๆสามารถตั้งได้อิสระเลย โดยส่วนตัวผมจะตั้งไว้แล้วก็ย่อยเฉพาะหินป้องกัน หรือว่าหินป้องกันกังฟู หรือหินกำลังภายในที่ผมคิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆ ผมก็จะย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะฮะ ส่วนหินครบสลึงอื่นๆ พวกนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งตั้งดีกว่านะครับ เพราะยังไม่ได้ใช้งาน ถัดไปครับผม นั่นก็คือการซื้อยา หรือว่าการเข้าไปที่คลังส่วนตัว ถ้าใครเติม วี ไอ พี นะครับ สามารถซื้อยาทางไกลได้หรือซื้อใบดันทางไกลได้เลยนะครับ หรือแม้จะกดคลังติดตัวทางไกลก็สามารถทำได้ เอาของไปฝากไว้ในคลังได้ตลอดเวลาเลยนะ แต่ถ้าใครไม่เติม วี ไอ พี ทำยังไงล่ะ ให้พี่เดินมาที่มุมขวาบนของพักฮอนบันนะครับผม คุณจะเจอเท่ายา ไอ้แก่ตัวนี้จะเป็นคนขายยาให้คุณนะครับ ซึ่งมันจะขายยาขายใบวาร์ปทุกอย่าง ซึ่งคุณจะสามารถมาซื้อได้ที่มุมขวาข้างบนเมืองพักฮอนบันนั่นเอง ถัดไปครับ เมื่อคุณซื้อยาเสร็จแล้ว คุณอยากเก็บของที่มีค่าของคุณเอาไว้นะครับ เพื่อมันไม่ให้เกิดการย่อยผิด หรือขายยาผิดขายของผิด ให้คุณมาคุยกับเท่าลูกคิดทองนะครับ เมื่อคุยคุยกับมัน คุณจะเปิดคลังได้นั่นเอง ให้คุณกดกระเป๋าขึ้นมาด้วย คุณสามารถเอาของไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินต่างๆ แต่ว่ามันฝากได้จำกัดนะครับ ไม่สามารถฝากได้ทุกอย่างในเกมนะครับไปครับเป็นระบบสะดวกสบายนะครับที่ไว้ใช้กับคนที่มีกระตังนิดนึงนะครับ นั่นก็คือระบบ save จุดนะครับ คุณไปที่ไหนคุณสามารถกลับมาที่เดิมได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ กดไปที่ minimap ตรงนี้นะครับ มุมขวาเมื่อคุณกดเสร็จให้คุณกดใบตรงนี้นะครับใบยันปุ๊บแล้วคุณกดคำว่าบันทึกหรือเปลี่ยนให้จิ้มตรงนี้ก่อนนะ จิ้มว่าเราจะใช้อันไหนเรากดจิ้มแล้วกดบันทึกหรือเปลี่ยน มันจะถามว่าคุณจะบันทึกที่พักคอนบันตรงนี้ไหมให้คุณกดยืนยัน เมื่อคุณกดยืนยันครับ คุณลอง warp ไปที่อื่นก่อนอ่าเดี๋ยวผมพา warp ที่อื่นไปที่พักสามารถเลย พอมาที่นี่นะครับ ถ้าคุณอยากกลับไปที่เมื่อกี้ ให้คุณกดที่ minimap เหมือนเดิมนะครับ ถัดไปพี่กดที่ยันเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดที่พักคอนบัน หรือเคลื่อนย้ายไปที่ตายครั้งล่าสุดก็ได้นะ ส่วนตัวผมจะย้ายไปที่พักคอนบันเมื่อกี้ที่ผม save เอาไว้ ให้กดคำว่าย้ายร่างครับ ผมก็จะกลับมาที่เดิม เป็นไง เป็นระบบที่สะดวกสบายไหมครับ ถัดไปครับ มันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันนั่นคือการแชร์ Facebook นั่นเอง เมื่อพี่มาตรงนี้เริ่มเกมมา พี่ๆจะได้เหรียญยุทธภพฟรีถึง หกหมื่น เลยนะครับผม แค่กดคำว่าแชร์ทันที กดแชร์แล้วกดปิด กดแชร์แล้วกดปิด กดไลค์แล้วกดปิด อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมก็จะเข้ามาในจดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่กดไปแล้วกดกลับทั้ง สาม กิจกรรมก็เสร็จแล้ว ถัดไปครับคือที่เก็บไอคอน ที่เก็บไอคอนสามารถเก็บเพื่อไม่ให้มันรกได้นะครับ ก็ถ้าพี่คิดว่ามันรกพี่ๆก็ลากมาใส่ลากมาใส่ลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปครับคือระบบสัตว์วิเศษนั่นเอง โดยเจ้าตัวสัตว์วิเศษนะครับสายฟรีจะมีอยู่ สี่ ตัวก็คือโทโทโร่เพนกวินอินทรีปีกหิมะ นกฟีนิกซ์นะครับ มีอยู่ สี่ ตัว ซึ่งการจะได้คือพี่ๆจะต้องกดที่ quest สัตว์วิเศษด้านบน แล้วทำภารกิจตามที่มันต้องการได้เลยนะครับ มันอยากได้อะไรให้พี่ๆทำให้เสร็จ เมื่อทำเสร็จกดรับก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นมาครอบครอง โดยสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเราได้ครอบครองเสร็จปุ๊บ เราให้อาหารมันได้ด้วยการที่เราซื้อมา ซึ่งการให้อาหารนะครับ ถ้าพี่ๆทำปล่อยให้มันหิวเกินกว่า หนึ่งร้อย จะทำให้มันได้ เอ พี น้อยลง แล้ว status ของมันก็จะหายไปด้วยนะครับ แนะนำว่าให้ป้อนมันให้อิ่มตลอดเวลานะครับ โดยอาหารสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าใน shop ได้เลย ซึ่งสัตว์ก็จะมีการอัพ ซึ่งอัพหินอัพตัวเนี้ยมันได้จากกิจกรรมที่ผมเคยบอกไปข้างต้นนะครับ และพี่ๆก็ยังสงสัยใช่ไหมครับว่าเจ้าตัวช้างมงคลตัวนี้เราจะสามารถใช้งานได้เมื่อไหร่ ช้างมงคลตัวนี้ครับผมจะสามารถใช้งานได้หลังจากพี่ๆเวล หกสิบ นั่นเองนะครับ หลังจากเวล หกสิบ จะปลดฟังก์ชันสัตว์ขี่ ทำให้พี่ขี่มันได้ ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้ต้องรอเวลหกสิบนะ ซึ่งอีกนานเลยนะครับ ให้เก็บไว้ในคลังก่อนนั่นเอง เอาละครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับ อยากให้พี่เข้าใจระบบเกมเบื้องต้นว่ามันมีอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่เล่นใหม่นะครับ หรือเพิ่งเริ่มเล่นในวันนี้นะครับทำให้พี่ๆรู้เท่าทันแล้วก็เข้าใจระบบเบื้องต้นไม่เป็นผู้เล่นใหม่ โนเนม อีกต่อไปนะครับทำให้พี่เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนวันนี้ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอจนจบส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ